จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะตอนเช้าเนาะ ได้ลงมาสวนผัก ขึ้นเป็นตาจะอ่อน น้ำเหมาะตกเซอเพิ่นแล้วโลดหั้นนะพี่น้อง ข้าแต่เอ็ดไม่ได้หลาย เอ็ดสงจะเกี่ยวข้าวหั้นเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง ว่ามันมีงามกับผักกาดห่อกระท่อมมันนั้นหั้นน่ะ ปุผักกระจรมีทัน เสบงมีทัน คันแม่นบงทันโส โอ้ย สนุกกิน อันนี้ผักกาดห่อน่ะ ว่าเพิ่นมีงาม ว่าออกบ่เดิกบ่ด่าง แล้วผัดหื้นแล้วได้พี่น้องเอ้ย ว่ามันมีนั้นแหละพอดีเนาะ พอดี พอดีเฮ้อมันห่าง ซึ่งแต่มันอ้อมีหลาย ส่วนทางนั้นท่านมีอ้อสิละเลย เอากะหล่ำซื้อแบบนี้นะพี่น้อง วันนี้เอากะหล่ำ ซื้อกะหล่ำมาซื้อ มันละได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อันจะหายเหือแห้งมีหยังเนาะ มีได้เฒ่าแก่แล้วเลย อันนั้นก็จะว่า อันนี้ก็จะปูอันละนานกันลดหลายนานแล้วพี่น้อง อันนี้นะผักสลัด นี่ถมอ้อผักสลัดกะเลิกละท่านปีใหม่พี่น้องเอ้ยน้อง อันนี้ถมจะอ้อพลักพลอยละ ผักสลัด นี่ว่ามันมีนั้นได้ยินแต่หมู่เว้าวะ ซื้อมาว่าแล้วมันมีจะอ้อ อันนี้ไปอ้ออยู่ดีพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ นาเจ้าว่านาโพดพี่น้องเนาะ ผักสลัดอันนี้นะ หว่านไว้สุด ถ้าลูกหลานมาปีใหม่ กับลาบกับก้อยกะ อันนี้ผักหอม ผักหอมกะถมอ้อ มีท่านเนาะผักหอมกะ ผักกาดกะกำลังถมอันนั้น หว่านอีว่าละเอ็ดอีกะมันไม่ได้เวลาเวลาพี่น้อง โอ้ การคักการแหน อันนี้ผักกระจร ถมพอได้กิน ไม่ได้อันนั้นดอก เอ็ด ไม่ได้เอ็ดหลายหนานพี่น้องเอ้ย พอได้กิน มาละจะอ่อนมันซับน้ำเหมาะตกเซอละเลยถ่ายรูปเพื่อเบิ่ง ทำมันได้ลงเนาะพี่น้อง นะ ผักกระจรนะ เป็นว่างาม จะหายอันไม่ได้เหือได้แห้งเอ็ดพี่น้อง คำแม่นอันนั้นโอ้ย สูงนี่นะ กำลังได้ขายแล้วนะ อันนี้ผักกาดซอย หว่านใหม่ทันจะดอก กินปีใหม่ลูกหลานมากะ ก็ได้นานนึง วันละเอ็ดฮอดสองนานก็มีอันนั้น ก็ไม่ได้เวลาเวลา เนี่ย แล้วถ้าได้การ แล้วถ้าได้พี่น้องเอ้ย มองเอ็ดมองทำนะ ขึ้นว่าหลาย ก็จะลงมาถางหญ้าเสียหญ้าอยู่ อันเลิกก็จะเอ็ด อันเลิกก็จะเอ็ด จะหายแห้งหมดสิพี่น้องเนาะ ขนาดนั้นน่ะ โทรยามเซอกับเบมาคิดก็ได้กินย้อนได้พี่น้องเอ้ย ยามเซอตั้งเก่ากะ อันน่ะ เบโทนะ ลกอัน ลกผักกาดอ้อ แล้วก็ เอ็ดขางคือมันขนาดนั้นยังไม่ทันได้ขางนะ ปู้เพื่อก็ได้กินเมิดแคมห้วยทรายนะ ดินซับดินงามของดินขี้เกะน้ำเนาะ พี่น้อง สุดตะขายังการยังยะ ว่าจะปุมาสลีพอได้กินได้ต้มก็ยังไม่ได้ปุหั่นน่ะว่าจะปุอัน นั้นได้อ่านก่อนแล้วมันไม่ได้เอ็ดเนาะพี่น้อง มาโทษดินน้ำสันดอกว่าปุโทเลาะแคมนี้ แคมโพหนะน้ำก็ไม่ได้อึดได้ยะได้พี่น้องเคอหนึ่ง เคิงน้อยภาษีสี ว่าจะไปหามาเสือใหม่ว่าจะถางอันนี้แล้วจะให้เพิ่นลงมาไทยเฮ้อแล้วจะปุหันปุนี่พักมาอึมาอ้ากว่าพ่อได้อยู่ได้กิน เลยกินเท่ากับขายน้ำแมันบ่พี่น้องเนาะ จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละขอบคุณสวัสดีค่ะ